เรื่องนี้ไปดูการขึ้นรถไฟทำไมต้องแอบ
ผมนายดนัยอ่อนนาคพนักงานขบวนรถ4การรถไฟแห่งประเทศไทยผู้โดยสารนำ ไก่ ขึ้นมาบนรถโดยไม่มีตั๋วสัมภาระ
สองคนผัวเมียแอบเอาไก่ขึ้นมาบนรถไฟครับผิดนะเนี่ยแอบเอาไก่ขึ้นมาเนี่ย
ไก่แกเนี่ยมึงจะไปบอกเขาเอาขึ้นรถไฟมาก็ต้องเสียตังค์ เนี่ยเอาซุปเปอร์ใต้บ่อยอย่างเงี้ยดีแล้วทั้งคืนทั้งคืนสบายไม่ต้องเสียตังค์
เฮ้ยเมื่อกี้ได้ยินเสียงซุกไก่ได้เหรอ
โอ้ยเจ้าหน้าที่มาโอ้โหหูดีเหลือเกินคุณเจ้าหน้าที่เอาไงดีวะ
เมื่อกี้ได้ยินเสียงซุกไก่ได้เหรอ
อ๋อปลาไม่อ๋อซุปไก่ซุปไก่สกัดผมชอบกินกินแล้วแข็งแรง ผมชอบกินกินแล้วแข็งแรง
แหมหัวไวอะ
ไก่ไว้บนรถไฟนะ
โอ้ยไม่มีถ้ามีซุกไว้ก็ต้องได้ยินเสียงแล้ว6 โมงเช้าตามเวลาเป๊ะ
โอ้ยไอ้ไก่ตรงเวลาขันมาได้ตอนนี้ไอ้ไก่บ้า
6 โมงเช้าตามเวลาเป๊ะ ไอ้บ้ามึงจะมาขันเลยตอนนี้วะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่างนั้นต้องจ่ายค่าปรับนะ
เอาไป10 บาท
ข้างล่างเสีย10 บาทแต่เอาขึ้นมาข้างบนต้องปรับเพิ่มอีกเท่านึงเป็น20
เบิ้ลเลย
อะไรวะเนี่ยแล้วที่ไอ้นี่นี่ไก่ไก่มันถือไก่มาไหม
เฮ้ยนี่มันไก่ต้ม
อันนี้ไก่ตายไก่ตายไม่ต้องเสีย
อ๋อไก่ตายนี่ไม่ต้องเสียค่าปรับ
เออ
อ๋อ
ฮะเฮ้ยโอ้โหมันตีตายเลยเฮ้ยอะไรวะโอ้โหมาแล้วอยู่ดีๆตีตายเลย
จบป่ะจบไหมใช่ไหมอุ้ยแล้วทำไมหน้าบึ้ง
ก็ไก่เขาอ่ะเขาก็น่าเบิ่งไอ้เด็กเขารักแกละมั้ง
ไก่ตายแล้ว แกฆ่าไก่ฉัน
ตายซะแต่น้องไม่เฉียบขาดต้องหัวน้องเลยนะต้องทีเดียวตายดิเหมือนไก่ไง
น้องไก่ตัวพี่นี่จะขาดใจไปเติมเลยไม่รู้ไหมในใจที่มันเหี่ยวเฉา น้องไก่พี่รักเธอจนหมด
ถ้าไก่เป็นต้องเสียถ้าไก่ตาย ไม่ต้องเสียถ้าทำจากข้างล่างจะเสีย10 บาทถ้ามาเจอข้างบนจะเสีย20 บาทผู้โดยสารท่านนี้ไม่อยากจ่ายตังค์จึงเอาไก่ฟาดกับ ขอบหน้าต่างจนไก่ตาย
จากผลกรรมที่ทำไว้ถ้าคุณสามีตายคงได้เกิดเป็นดาวลูกไก่
ขอขอบคุณคุณดนัยอ่อนนาคพนักงานการรถไฟแห่งประเทศไทยเจ้าของเรื่องตีไก่ตาย